เทียบสเปคกับ pek นครกลับมาอีกครั้งนะครับ EP ไหนแล้วไม่ทราบนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบตัวของ LCD TV นะครับ คือ LED TV นะครับที่ เป็นรุ่น basic นะครับที่ไม่ใช่พรีเมียมนะครับระหว่างนะครับ 55 UN 7300 จาก แอลจี นะครับ V นะครับก็คือปะทะกับตัวของ ซัมซุง นะครับตัว tu8000 หรือ 8100 นะครับที่เขาบอกว่าไม่มีอะไรต่างกันและทำตั้งชื่อรุ่นให้มันต่างกันทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับสักครู่มาเจอกันครับ ครับสวัสดีครับผม pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ pek นครพี่เคนอหนูคอควายรอเรือนะครับรวมถึงเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคิดจะซื้อทีวีคิดถึง pek นครนะครับก็วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบทำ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 ตัวของ2ตัว2รุ่นนี้นะครับก็คือน้องเขาอยากซื้อรุ่น55นิ้วถ้าท่านดูเป็นรุ่น65นิ้วก็แค่เปลี่ยนราคาไปนะครับราคาของเขา ผมลองสำรวจจาก Shopee นะครับที่ร้านที่เป็นร้านแนะนำแล้วก็ราคาต่ำๆนะครับก็ตัวของ UN 7300 อยู่ที่ประมาณ 13,000 XXX นะครับก็คือ 13,000 ต้นๆส่วนของ 55 TU 8000 หรือ 8,100 จะอยู่ที่ 12,000 AX ก็คือ 12,000 ปลายๆนะครับก็ห่างกันนิดนึงทีนี้มาดูตัวสเปคของเขาเลยนะครับเริ่มมาจาก panel หน้าจอของเขาเป็น LCD ทั้งคู่นะครับชนิดของหน้าจอเป็นตัวของ แอลจี เป็น IPS นะครับข้อดีคือมุมมองกว้างนะครับส่วนของ ซัมซุง นะครับเป็นหน้าจอแบบ VA นะครับก็ข้อดีคือ contrast เขาทำได้ดีนะครับและก็มาดูผลของเขา ในส่วนของการทดสอบจาก Rtings นะครับที่ผมเอาคะแนนเข้ามาเปรียบเทียบให้นะครับแล้วก็ขอบอกว่าถ้าเกิดว่ามีภาพประกอบที่ผมขึ้นมาถ้าเกิดว่ามีถ้าป้ายเทาก็คือเสมอกันนะครับและถ้าป้ายเขียวหมายถึงเด่นกว่ายังไม่พอนะครับคะแนนยังไปถึงจุดที่ทาง Rtings ให้นิยามกับคำว่าดีนะครับคือเข้าขั้นดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ป้ายเหลืองนะครับก็คือรุ่นนั้นเด่นกว่าแต่ไม่ถึงขั้นที่ตัวของ Rtings จัดว่าดีนะครับอ่ะ Contrast Ratio นะครับตัวของ แอลจี ให้ได้ที่คะแนน 6.1 ตัวของ ซัมซุง 9.2 นะครับป้ายเขียวไปเลยนะครับผลต่าง 3.1 ผลต่างมีผลด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาพูดตัวอีกทีตัวของ Native Black ก็คือความดำนะครับในที่มืดนะครับในที่ที่แบบแสงน้อยๆระดับความดำนะครับตัวของ แอลจี ทำได้ที่ 6.4 ตัวของ ซัมซุง ได้ 9.5 อยู่ในระดับดีด้วยนะครับ ตัวของ Color Gamut ก็คือในเรื่องของสีสันนะครับในเรื่องของสีสัน แอลจี ดีกว่านะครับอยู่ที่ 7.3 ซัมซุง อยู่ที่ 6.8 ผลต่าง 0.5 ตัวของ Color Gamut ที่พูดถึงนี้ก็คือส่วนที่เป็น DCI P3 และส่วนของ Rec 2020 นะครับ เป็นการเอาค่าทั้งสองนี้เข้ามาเป็นมีส่วนร่วมในการให้คะแนนตรงนี้ ในส่วนของ viewing angle ก็คือมุมมองนะครับ มุมมองในการมองจากด้านข้างนะครับ ตัวของ LG อยู่ที่ 6.5 คะแนน ซัมซุงอยู่ที่ 5.5 คะแนนผลต่าง 1 นะครับ ตัวของ reflection การสะท้อนแสงที่อยู่ตรงข้ามกับจอนะครับมีผลกับเรื่องของการวางตำแหน่งที่หน้าต่างหรือประตูที่มีแสงเล็ดลอดออกมานะครับ ถ้าท่านไปวางของตรงข้าม ตัวของ reflection LG ทำได้ที่ 8.5 คะแนนเข้าขั้นดีครับ ส่วนของ ซัมซุง อยู่ที่ 7.2 ครับ ต่างกัน 1.3 นี่คือในส่วนของ panel หน้าจอ ในส่วนของ backlight คือหลอดไฟที่ใช้ในการให้แสงสว่าง ตัวของ LG นะครับ เป็นตัวของแบบ Direct นะครับ ดีกว่านะครับ ในขณะที่ ซัมซุง ใช้แบบ Edge นะครับ ตัวของ Gradient Picture คือการเกลี่ยสีสันนะครับ LG ดีกว่าอยู่ที่ 7.2 ซัมซุง อยู่ที่ 5.5 คะแนนผลต่างอยู่ที่ 1.7 ตัวของ Gray Uniform คือฟอร์มของสีเทานะครับ ให้มีการไล่ระดับกันดูดี ตัวของ LG ดีกว่า 7.3 ซัมซุง อยู่ที่ 6.9 นะครับคะแนนต่างกัน 0.4 ส่วนของ refresh rate นะครับ ก็คืออัตรา refresh หน้าจอนะครับ ความถี่ของภาพนะครับ ก็ 60 เฮิรตซ์เท่ากันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Black Frame Insert ก็คือการแทรกจอสีดำในระหว่างเปลี่ยนเฟรมและประมาณนี้ ตัวของ LG ไม่มี ตัวของ Samsung มีนะครับ ก็เข้าขั้นดีของตัวของ Rthing Motion Interpolate ก็คือการไอ้พวกทำ motion ตัว track frame ทั้งหลายนะครับ track frame นะครับ ก็คือให้ความถี่มันสูงขึ้น มีทั้งคู่นะครับ ในส่วนของ OS ก็แยกกันนะครับเพราะต่างยี่ห้อกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ LG ก็เป็นตัวของ Web OS 5 นะครับ Samsung ก็เป็น Tizen และมาที่ในเรื่องของระบบเสียงครับNetflix นะครับ Netflix Atmos มีทั้งคู่นะครับ ส่วนของ Apple TV LG ทั้งคู่มีนะครับ แต่ตัวของ LG ให้ Atmos ได้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนของ Samsung ได้ 5.1 ส่วนของ Disney Plus ลงได้ทั้งคู่นะครับ แต่ยังไม่เปิดในไทยนะ ส่วนของDisney Plus HBO Go ลงได้ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ลูกค้า 3BB ดูฟรีนะครับ HBO Go ส่วนของ HDMI นะครับ มีทั้งหมด 3 ช่องทั้ง 2 ยี่ห้อนะครับ ส่วนตัวของ HDMI 2.1 ไม่มีทั้งคู่ HDMI eARC Sony ไอ้ไม่ใช่ LG ไม่มี Samsung มีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างดีไปนะครับ ALLM เปิดทั้งคู่ได้นะครับ ทั้งคู่เปิดนะครับ ส่วนของ Wi-Fi สูงสุดที่ Wi-Fi 5 เหมือนกันเสมอกันนะครับ ในส่วนของ Atmos via True HD นะครับ Atmos via True HD ความสามารถตรงนี้ต้องผ่านตัวของพอร์ต eARC แน่นอนนะครับ เมื่อ LG ไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้ เมื่อ LG ไม่มี eARC ก็เลยไม่มีตัวความสามารถนี้ส่วน ซัมซุง มีครับ ส่งผ่านตัวของ Atmos True ตัวของไอ via True HD ได้ผ่าน True HD ได้นะในส่วนของ DTS:X ไม่มีทั้งคู่นะครับ และก็Atmos via Dolby Digital Plus นะครับ ผ่านตัวของ ARC ก็มีทั้งคู่นะครับ มีทั้งคู่ แล้วก็ ฟีเจอร์พิเศษก็คือตัวของ 5.1 via Optic ก็คือปล่อย 5.1 ผ่าน Optic นะครับตัวของ LG มีนะครับ ส่วนของ ซัมซุง ก็ถ้าเป็นเหมือนรุ่นเก่าเนี่ยต้องมีตัวของ HDMI detector มาช่วยนะครับ ถ้าใครไม่เล่นตัวของ Soundbar หรือ AVR นะครับ ใช้ decoder แบบที่ผมจำหน่ายเนี่ยต่อกับเขาเนี่ยต้องมีตัว HDMI detector นะครับ ถ้าเหมือนรุ่นเก่าๆนะ แต่เข้าใจว่าก็เหมือนเดิมมาแล้วนะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยนะครับสามารถปล่อยได้นะครับ ปล่อยได้แต่ว่ามันต้องมีลูกเล่นหน่อยนะครับสำหรับซัมซุงนะครับ แต่ถ้าเป็นใช้ soundbar ที่มี HDMI ก็ไม่มีปัญหา ส่วนของรีโมท LG ดูมีภาษีกว่านะครับ เพราะตัว Magic Remote ของเขาใช้กับรุ่นนี้ได้และให้มาในตัวของกล่องแล้วนะครับ อ้าว นี่คือสเปคหลักๆของเขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไล่ดูนะครับ ตัวของข้อเด่นข้อแตกต่างนะครับที่ตัวของมาดูค่าเฉลี่ยนะครับ ตัวของซัมซุงนะครับมีส่วนที่ดีกว่าคือในเรื่องของ contrast ratio ต่างกับมีชนะถึง 3.1 คะแนน ตัวของความดำนะครับ 9.5 คะแนนชนะถึง 3.1 นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับดูเรื่องของ BFI มีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว eARC นะครับที่ให้มา เพราะฉะนั้นก็มีเรื่องของการ pass through True HD Atmos ผ่าน True HD ได้นะครับ ส่วนของ LG มีดีกว่าก็คงในเรื่องของการสะท้อนหน้าจอนะครับ แล้วก็เรื่องของมุมมองนะครับ มุมมองเด่นนั่นกว่า แล้วก็ในส่วนของ Apple TV นะครับปล่อย Atmos ได้นะครับ อันนี้เป็นที่ยืนยัน แล้วก็ตัวของรีโมทมี Magic Remote นะครับที่ใช้งานง่ายนะครับ และเป็นที่เลื่องลือ ดังนั้นถ้าจะให้มาสรุปกันน้องก็ถามผมมาว่าพี่ผมเลือกตัวไหนดี ผมก็มาอย่างนี้นะครับ นี่คือบทสรุปนะครับ คือพฤติกรรมถ้าดูในเรื่องของพฤติกรรมนะครับ ตัวของ LG เหมาะกับคนที่ดูหนังแบบขำๆครับ ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับ ดูหนังแบบขำๆและไม่เล่นเกมนะครับ ส่วนใครเล่นเกมคุณไปซัมซุงเลยครับ ไปซัมซุงเลย เพราะว่า LG ไม่มีตัวของ eARC แล้วก็นั่นแหละครับ ไม่มี eARC ตัว ARM ไม่จะเปิดแล้วก็เรื่องของความสามารถในเรื่องของเกมเขาก็จะด้อยกว่านะครับ และสถานที่ก่อนอ่ะผมมาย้ำสถานที่อ๋อทีนี้ถ้าดูหนัง ทีนี้ดูเมื่อกี้บอกดูหนังแบบขำๆ LG ได้นะครับแต่ถ้าเล่นเกมต้องไปซัมซุงทีนี้ถ้าดูหนังแบบจริงจัง คุณต้องอยู่ที่ ซัมซุงครับ TU 8000 เพราะอะไร มาดูในเรื่องของสถานที่นะครับถ้าคุณจะใช้ LG นะครับคุณต้องวางในที่ที่มีแสงสว่างนะครับและความพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถวางในตำแหน่งที่ตรงกันข้ามกับเขามีแสงสว่างเล็ดลอดมาได้หมายความว่าถ้าตำแหน่งวางของท่านจำเป็นจริงๆที่ต้องวางตรงข้ามกับหน้าต่าง LG จะป้องกันแสงสะท้อนได้ดีกว่านะครับยกเว้นท่านจะพยายามปิดม่านให้มันมืดสนิทนะครับ LG เหมาะกับการวางในห้องนั่งเล่นนะครับห้องนั่งเล่นส่วนของ Samsung นี่ได้หมดนะครับได้หมดแต่ถ้าทำให้ห้องมีความมืดเขาจะ ให้สีดำเนี่ยดูดีกว่านะครับห้องที่มืดๆนั่นคือยิ่งถ้าใช้หลอดไบแอสสายตาเนี่ย ตัวซัมซุงก็จะให้ภาพได้สวยงามมากกว่านะครับเพราะระดับสีดำก็ทำได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าวางในห้องรับแขกเขาก็วางได้เพราะ contrast ratio เขาสูงนะครับ contrast ratio เขาสูง แต่ไม่ห้ามวางเขาในตำแหน่งที่ตรงข้ามกับหน้าต่างหรือประตูที่มีแสงลอดนะครับตัวของซัมซุงทีนี้ในเรื่องของจำนวนคนที่จะดูทีวีตัวนี้ LG เหมาะกับการวางในเป็นชุดกลางนะครับดูกันตั้งแต่1ถึง3คนนะครับก็คือสมมติว่าเป็นครอบครัวมีลูก1คนหรืออาจจะมี2คนก็อาจ4คนก็ลองจัดดูนะครับแต่มุมมองก็กว้างกว่าเพราะฉะนั้นเขาเหมาะกับการดูกันหลายๆคนมากกว่าในขณะที่ซัมซุงเหมาะกับการดูแค่1ถึง2คนนะครับเพราะมุมมองแคบมากนะครับและก็สุดท้ายนะครับคือในเรื่องของในอนาคต ถ้าคุณต้องการเล่น Atmos True HD ผ่าน ผมวงเล็บว่าแอป Netflix Only นะครับคือเฉพาะแอป Netflix ถ้าคุณต้องการดู Netflix Atmos ที่ส่งผ่านสัญญาณผ่านตัวของ True HD ตอนนี้ตัว Netflix เขาส่งแค่ ARC ได้นะครับเพราะว่าตัว bitrate ยังต่ำอยู่นะครับแต่ต่อไปถ้าก็มีการเพิ่มสเปคขึ้นมาแล้วต้องจำเป็นต้องใช้ EARC เท่านั้นนะครับตัวของ LG คุณต้องซื้ออุปกรณ์มาต่อเพิ่มนะครับส่วนของ Samsung คุณไปต่อได้เลยนะครับและนี่ก็คือการเปรียบเทียบนะครับเพราะฉะนั้นก็น้องลองดูแล้วกันนะครับว่า น้องและรวมถึงคนที่สนใจสองรุ่นนี้ลองดูแล้วกันนะครับว่าพฤติกรรมสถานที่และตัวของ จำนวนคน กับความพร้อมกับการที่จะยอมจ่ายเพื่อซื้ออุปกรณ์ในอนาคตนี่ท่านอยู่ตรงจุดไหนนะครับถ้า คิดว่ายอมรับในตรงไหนได้ครับก็เลือกไปตรงนั้นนะครับเขาก็ นั่นนะก็ยี่ห้อมีแบรนด์เหมือนกันนะครับก็คงจะ ไม่สูงไม่เสียง่ายอะไรนะครับบริการหลังการขายก็คงจะสู้กันสูสีนะครับแต่นั่นแหละครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและความพร้อมของเรานะครับครับและนี่ก็คือการเปรียบเทียบตัวของเทียบสเปคกับ pek นครในส่วนของทีวีนะครับถ้าท่านสนใจที่จะให้ผมเปรียบเทียบรุ่นไหนอีกก็ลองคอมเมนต์กันมาครับถ้าน่าสนใจพอผมจะรีบทำคลิปให้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ